ต่อยกูที ต่อยฉันทีก่อนโอ้ ขอขอแบบเน้นๆ
นี่การไถ่เขาป้อม
ลำลำมาดิ
มาดิมึงก็รับไปดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ออ้ออ้อก่อน
มึงตายนะอ่ะมึงตายอ่ะมึงตาย โอ้ยกินโอ้ยโอ้ยกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกินไง
อะไรเนี่ย
ขอให้หมัดได้ไหมขอให้หมัดได้ไหม
อาหารหลังให้ด้วย
ขอให้หมัดหนึ่งหันหน้ามาขอให้หมัดหนึ่งขอให้หมัดหนึ่ง
อ่า
ตายตาย
ใช่เหรอก่อน
ตายนะ
ลำลำ
ไอ้เหี้ยเลือดมันเด้งเลือดมันเด้ง
มาเดอ่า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 
ก่อน ไม่ตายดีวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ยอยากจะรีบทำให้เธอ แตกสลายซะเดี๋ยวนี้
ก่อน
ไอ้ ไอ้
โอ้ยกายทำอะไรอยู่อะเพื่อน
โอ้ยกีดโอ้ยกีดอ๋อกำลังดูคลิปอยู่อ่ะคลิปที่ ที่ผมตบคุณน่ะ
เอ้ยมึงจะลงคลิปวันนี้เลยเหรอ
ใช่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยแบบโอ๊ยไอ้แค่แบบกิดงายโดนผมรำแตกขาป้อมมา
กูอยากให้มึงรู้สึกบ้างแบบเวลาแบบเล่นแรสอะแล้วแบบโดนฟอร์เรนลำมันเป็นยังไงมึงลองมาสลับไอดีเล่นกูไหม
ได้ดิแต่ระวังนะเพื่อนมันจะกลายเป็นโอ้ยกิด อี พี สอง
โอ้โหเพื่อนมาเถอะกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงเล่นแรสแล้วมึงเจอฟอร์เรนมันจะเป็นยังไง มาสัตว์ในการแก้แค้นของกูเข้าเกมขอเลขดีมึงเลขดีกู
<laughs> มาเด็กสัส
ชวนแล้วไอ้กิจไงตัวปลอมเข้ามาเร็ว
มาเลยอุ้ยผมเข้ามาดูประวัตินะ victory เต็มเลยอ่ะแต่มี defeat อันหนึ่งอ้าวไปแพ้ไกลยิงตรงไหนเนี่ย
กูไม่ได้ปิดประวัติด้วยเดป่านี้คนรู้ว่าผลมาละมั่ง spoil จัด
ก็น่าจะเป็น defeat สองอันนะครับสำหรับไอดีกิจงาย
โอ้ยพูดมากครับเพื่อนกดเลยละกันยังมีอยู่ใช่ไหมฮิสกะทำกิจกรรมครบแล้วนี่
<laughs> มีวะมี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 อืม
มันมึงเล่น rune อะไรใส่กูว่า
เป็น rune เป็น rune ปกตินะเพราะแบบไม่ต้องเหลี่ยมอ่ะเพราะฟอเรนมันแบบธรรมชาติมันเก่งกว่าอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าผมก็อาจจะเอากรต่อยคุณไปเกิดได้นะครับด้วยหมัดค้อนของผม
ก็กูจัด rune ของมึงเลยละกันนะเอา rune ของมึงมาตบมึงนั่นแหละมึงเล่น rune damage ใช่ไหมเดี๋ยวมึงรู้เลยนะกู
ได้ดิ
rune นี้ไปอ่ะ
อยากโดนลำแบบไม่ได้เดินว่ะ
ให้เดินก็ได้ครับแต่ก็ไม่ต่างอะไรจากยืนนิ่งหรอกจริง
โอเค
เฮ้ยมวยระเบิดเหรอ
เออเด้ <laughs> ฮ่าฮ่า
เออการหยิบจะเปิด first blood กิจงายได้เหมือนที่กิจงายเปิด first blood การหยิบได้หรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยมึงต้องทำเหมือนในอนิเมะ ดิ
Welcome to Arena of Valor.
ฮิโรกะมันต้องแบบ ยื่นหน้ามาให้กรต่อยก่อน
โอ้เล่นฟอร์เรนแล้วโดนมวย solo queue มันเสียเชิงอะดิไม่ไหวแล้วมั้ง
โอ้โหอันนี้แบบอยู่ดีก็สะดุ้งนิดนึงนะครับทุกคน
Minions will be deployed in three seconds.
เฮ้ย setting ก่อน setting ก่อนนี่เฮียรอรอ
อ่าให้เวลาปรับให้เวลาปรับ
เฮ้ย frame rate สามสิบว่ะเพื่อน
เฮ้ยทำไมสามสิบอ่ะกูลบหนึ่งอ่ะ
เชียแหลกมากเลย
โอ้
ขอรีขอรี
โอ้โอ้โอ้
ขอรีขอรีจริงขอรีจริง รีรีรี อันนี้ไม่ได้หมายถึงหมัดนะครับหมายถึงแชท
To Arena of Valor.
อ๋อ ฟอร์เรนตัวนี้เลือด สี่พันหก นะครับ
Deployed in three seconds.
ลองดิ ลองต่อยพี่หน่อยดิ ลองหน่อยดิ
นี่ล่ะเยี่ยมาดิมาดิ
โอ้ โอ้ยหนึ่งขีดเหรอ ขอแรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
มึงมาดิ
โอ้ยเลือดมัน regen ไวมากเลยอ่ะ ขอขออีกหมัดหนึ่งได้ไหมอ่ะอ๋อ
โอ้ยกินนี่ล่ะมาดิมาดิมาดิเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ไอ้ก้อน ต่อยหน่อยก้อน ต่อยหน่อย หลบไปดิ
เย็นเค แอคชิบหายฮิโซกะตัวนี้
驚
แม่งใช้เน้นเป็นแล้วแม่งมาข่มเด็กมาตบเด็กไอ้
ก็ใส่เลยละกันเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
เอาเอาเอาก็มาดิก็มาดิเอางัดเหรองัดเหรองัดเหรอ
มาดิกูต่อยออก กูเอาประคัดสวน ไปไหน
งัดเหรอมาดิมาดิเอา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 โอ้ยก้อนอย่าหนีดิก้อน
จังหวะนี้ครับ
มาดิมาดิ เฮ้ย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 โดนเหมือนคลิปกูเลย เสียงหายเลย โอ้อะไรวะอย่าโดนเฟิร์สบัตเหมือนคลิปตัวเองเลย
โอ้ยกิดเว้ย
โอ้ยก่อน
โอ้ยกิด
อย่างนั้นแหละก่อน
อย่างนั้นแหละกูถ่ายเขาป้อมเหมือนคลิปไอสัตว์ไม่โดน
ไปไม่ได้อันตีอยู่น้องโอ้ยก่อนไม่ไหวแล้วก่อน
เลย ไม่ได้นี่ไม่ดี
โอ้ยดอกว่าวก่อนเอ้ย
นี่แค่มาดิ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 
แทงอ๋อมาดิ
เข้ามาอยู่
เอ้ย เสียวว่ะเดี๋ยวตายสองตัวติดนี่แพ้ได้เลยนะเนี่ย
นี่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกขออีกขออีกต่อยอีกครับต่อยอีกมาอีกมาอีกต่อยกูทีว่า
โดนนะ มาดิมาดิ โอ้ยครับ
นี่ไงก่อนก่อน
ルールなしの真剣勝負
ไม่นะก่อน
กูเล่นฟอร์เรนกูก็โดนแม่งขัดอันติกูเล่นมวยกูโดนขัดต่อย
รู้สึกยังไงล่ะไอ้น้องนี่แค่เริ่มต้นนะ
ใจเย็นครับทุกคนเกมมันพลิกได้เสมอแต่อาจจะไม่ใช่ตานี้
จะต่อยเข้าไหมนะพอเล่นเงินนำเนี่ยฮะ
あの二人のせいで
มาดิมาดิ ยัง
上して。
ไม่มีเชิงเฮียอะไรทั้งนั้นครับผมใส่เลยครับ
ยิง ยาว ปากกระเป๋ายิงชุบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า
แปลว่าได้นั่นแหละ
ไม่ได้
อย่างนั้นแหละก่อนต่อยให้โดนหน่อยก่อนไม่ไม่ถูกต้องนะเฮ้ย
มาดิ <laughs> ฝึกเวียงเบ็ดอยู่กูฝึกเวียงเบ็ดอยู่น้องใจเย็น
โอ้ยก่อน
โอ้
ขโมยกูทีก่อน
ยกิด นี่ทำไมอัปเปอร์คัตไม่เข้าเลยอ่ะไอ้ มึงใช้บัญชีกรรมไม่ต้องค้างวะเนี่ย
ต่อยกูที ต่อยฉันทีก่อนโอ้ ขอขอเน้นเน้น
จี้กรรมไถ่เข้าป้อม
ลำลำมาดิ
มาดิมึงก็รับไปดิมึงตายนะอ่ะมึงตายอ่ะมึงตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ออ้ออ้อก่อน
โอ้ยกิดโอ้ยโอ้ยกิดเสียงเอฟเฟกต์อยู่ไหนวะ
ก่อนโดนขาป้อมไปนะก่อน
โอ้ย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 กิน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกินไง
อะไรเนี่ย
กูดูดหมีแรงมากกูชอบดูดหมี
เฮ้ยมึงเอาเสียงกูมาจากไหนเนี่ยเหรอกูยังไม่ได้พูดเลยสัส โอ้ยก่อนอย่านี้ ก่อนก่อนอย่าก่อ
ไอ้เหี้ยมาแม่งรับกูเป็นลูกชิ้นเลย
นก่อน ลูกชิ้นมันรับไม่ได้ก่อน
ที่สุกาบ้านมึงถือดาบรำหมอ
กูไปบอก จี เอ็ม เถอะนะ กูไม่ได้คนละ ส่วนตัวมึงว่าถ้าไม่ใช่ฟอร์เรนมึงว่าตัวอะไร
โจ๊กเกอร์มันใช้ไพ่อ่ะโจ๊กเกอร์
อ่า แต่กูใช้ดาบไอ้ก่อนมานี่แล้วก่อ
ไอ้ เหี้ยแล้วตายจริงกูตายจริงกูตายจริงโอเคโอเครอดรอด
น โอ้
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ดอกว่าว
เสียคีบไปร้อยตัว
ดันคีบเข้าไปเลย
ต่อยหนึ่งหมัดนะเข้ามาดิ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 
ต่อยดิต่อยกูทีโอ้ป้อมก็ตีก่อนก็เตะโอ้โอ้โอ้
ต่อยอยู่เนี่ย อ่ะมึง ท้าทายเหรอมึงท้าทายเหรอโอ้ทำไมมันไม่เข้าเลยวะทุกคน
เอ้ยขออีกเดี๋ยวขออีกดิเอาอีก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 ได้ปะเอาอีกได้ปะขออีก
ว่าไม่ใช่ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ขออีก
อิโซกะตัวนี้แม่งเสพติดความเจ็บปวด
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยดอกละห้าร้อย
โอ้ เฮ้ยแรงกว่านี้แรงกว่านี้ดิต่อยดิเฮ้ยแรงกว่านี้
ต่อยอยู่อยู่เฉยๆดิ
อยู่นี่ไงอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวต่อยดิโอ้
ขอยหมัดได้ไหมขอยหมัดได้ไหม
อาหารหลังให้ด้วย
อ่ะขอยหมัดหนึ่งหันหน้ามาขอยหมัดหนึ่งขอยหมัดหนึ่ง
อ่า
ยัน ยิง ยาว
ตายไป
ใช่เหรอก่อน
ตายแล้ว
ลำลำ
ไอ้เหี้ยเลือดมันเด้งเลือดมันเด้งเลือดมันเด้ง
โอ้ยดอกว่าวไม่นะโอ้
ไอ้ตัวเลือด
no มาดิก่อนมาดิมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ย
เอาปลาดอกยัดมาดิมาดิอ่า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 
ไอ้ก้อน ก้อน ไม่ตายดีวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ยอยากจะรีบทำให้เธอ แตกสลายซะเดี๋ยวนี้
ก่อน
ไอ้ ไอ้
รู้สึกยังไงล่ะไอ้น้องตอนที่มึงลำกูกูก็รู้สึกอย่างนี้แหละ
โอ้ก่อน ก่อนค้างชื่อพี่หน่อย
มันมาจากไหนเนี่ย มีแต่ก้อนไปหมด โอ้ยก่อนนอนคาป้อมเลยก่อนก่อนไปไหนก่อนก่อนฉันไม่ยอมจบไม่ง่ายหรอกนะก่อน
มาแล้วมันมาแล้ว กูเคลียร์คลิปก่อนละกัน กูต่อยโดน โอ้ ย
ก่อนกายจะไปไหนอะก่อนโอ้ยก่อนโดนดอกเลยนะก่อนโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ้
ยโอ้ยตายเลยก่อน
โอ้ย แม่งเอ้ย
ก่อน จะคิดถึงนายยังเลยอะก่อนจะไปหานายที่หน้าบ้านเลยก่อน
มึงไม่ต้องมาแล้ว มึงมาจริงมึง
ก่อนฉันอยากโดนนายต่อยอ่ะต่อยฉันหน่อย
นาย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 
ว่าไงนาย
นายมายืนนายนายยืนตรงนี้สิยืนตรงนี้สิตรงที่ฉันยืนอยู่เนี่ย
มึงจะไถกูเข้าบ้านอะดิไอ้สัตว์ มึงไถกูจากตรงนี้แล้วมึงจะไถอ่ะ
วิ ได้เลยได้เลย
มันจะไหวจริงๆหรอก่อน ก่อน มันจะไหวจริงๆหรอ เอ้ยก่อนนายทำอะไรอ่ะ
เน้นที่กูฝึกมา ให้มันเบาอย่างงี้
ทำอะไรกว่านี้
ก่อนอีโซกะคลิปกูขอตังค์หน่อย
เอาเลยก่อน จะลำคีบฉันไม่ลำนายหรอกเออ
ขอตังค์หน่อย นี่ล่ะ มาดิมาดิมาดิ
โอ้ยได้เลยก่อนที่จะไปหานายเดี๋ยวนี้แหละ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
จะมาแล้ว เข้ามาแล้วโอ้
กูเปิดเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โห
โอ้ยก่อนโอ้โห ก่อน
กูไม่เล่นเลยเฮียคอมบอลหนึ่งไอ้สัตว์เล่นรถได้ข้อหนึ่ง
โอ้ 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 ฉันว่านายตีธรรมดาอย่างไรกว่าต่อยนะก่อน
กูไปเลยเฮีย
นายอยากจะลองตีธรรมดาใส่ฉันไว้อะก่อน
ไม่ไหวแล้วว่าจอเกาะกูมา จอเกาะต้องมาสองอันครับจังหวะนี้กิจงานเขา
โอ้ โอ้ก่อน
มาดีมาดีมาดี
โอ้ก่อน
มาดีมาดีมาดี
ก่อนมานี่ก่อนนายจะไปไหนอะก่อน
อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม
เอ้ยนาย นายไม่ผิดบ้านไปไหนก่อนนายจะไปบ้านฉันทำไมอะ
อย่ามายุ่งกับผม
เออ
อย่ามายุ่งกับกู
เอ้ยนายจะตายป้อมอย่างนี้ไม่ได้นะก่อน
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
ไปไหนละก่อน
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
ก่อน ก่อนไปไหนอะก่อน
อย่ามายุ่งกับกู
เออ
อย่ามายุ่งกับกู
ให้ฉันได้สั่งสอนนายเถอะนะก่อน
ไอ้ฮิโซกะ อย่ามายุ่ง
ก่อน ก่อนนายจะหนีไปไหนเนี่ย
อย่ามายุ่ง อย่าอย่ามายุ่ง
นาย ให้ฉันได้สั่งสอนนายเถอะก่อน
อย่า อย่า
ช่วยมอบความเจ็บปวดให้กับฉันทีก่อน
อย่า อย่า
โอ้
ขอร้องขอร้องฮิโซกะอย่าทำอย่าทำฉัน
ฉันไม่ได้ทำอะไรนายเลยก่อน
อย่า
นายทำแต่ฉันอย่างเดียวเลยเนี่ย
อย่า อย่าไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ย
โอ้ยก่อนทำไมต่อยแล้วเลือดเพิ่มเลยก่อน
มึงยืนมึงมายืนนี่นี่แน่จริงอ่ะฮิโซกะ
อ่ะเย็นแล้ว
ตรงกูตรงกู
อ่ะ
ตรงหน้ากูเนี่ยมึงมายืนตรงหน้ากู
อ่ะ
ยัง ยิง ยาว ขอ ตรงไม่ไหวเลย
นายเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยก่อนเป็นอย่างนี้นายจะเป็น hunter ไม่ได้นะ
ฝากตามหาจินแทนกูด้วย
โอ้ยออกอะไรเพิ่มดีนะ
โหแม่เอาแม่เอาของมากกว่าสตีนเลยเฮีย
ก็จะได้เอาคืน เอาคืนอย่างสาสม
มึงดูมันเอาของดิ เอาของกวนตีนใช่ ไอ้เหี้ยโยโยกาเอ็ดมาได้ต้านเวทด้วยกวนตีนในสัตว์เลย
มึงมา
ดูดิ
โอ้ ยโอ้
ไอ้เหี้ยหนึ่งคอมโบไอ้สัตว์
ย โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนนายนายตีธรรมดาแรงกว่านะก่อนโอ้
กูไม่ไหวแล้วนะ จอกอกูมาแล้วเว้ยทุกคนเหยียดเก
โอ้นี่นี่เจาะเกาะแล้วเหรอ
ยัง
โอ้
โอ้แรงกว่านี้ได้ไหมพีซ
มานี่เลยก่อนอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละก่อน
โอ้ อย่างนั้นนะใช่ไหมอิโซกะ
อย่างนั้นแหละ
อย่างนี้แหละใช่ไหมเฮ้ย
อย่างนั้นแหละใช่เลยก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เฮ้ย
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย
โอ้แยงยาโอ้โอ้ก่อนฉันเลือดเต็มแล้วอ่ะโอ้ก่อนนี่ไปไหนเนี่ยก่อนฮะเราจะไปไหนอ่ะ
ไอ้เว้ย
ก่อนโอ้
อย่าจ้องกันด้วยตาแบบนั้นสิ มันทำเอาคึกไปหมดแล้วเนี่ย
ย
เอาไปดิเอาไปดิเออ
เข้าแล้ว
กูจบกูจบกูจบกูไปแล้ว
ก่อน ไม่นะก่อน
ไป กูไปกูขายมงกุฎแม่งเลย
มันจบทันเหรอก่อน
เอาวอลลิกกูมาแล้ว เอาวอลลิกกูมาแล้ว
ก่อน ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอก่อนมันจบทันเหรอก่อนลองตีดูดิก่อน
โอ้ย อิโซกะโอ้ยโอ้ยอิโซกะ
โอ้ ย
กูออกสเวนเดอร์ด้วยสเวนเดอร์อิโซกะโอ้ยโอ้ย
โอ้ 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 ก่อนถ้านายทำไม่ทันนายจะเจ็บปวดนะก่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ก่อนนายเจ็บปวดแน่ก่อน
โอ้ย โอ้ยอย่าอย่า
นายเจ็บปวดแน่ก่อน
อย่าอย่า
ไม่ละก่อนอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูแพ้สองเกมเลยเหรอ มันทำไมมันไม่ตายอีกแล้ววะตอนสุดท้ายอ่ะยังเหมือนคลิปมึงเลย
ถือว่ามึงชนะไม่เท่าไหร่ อยากทำกูขนาดนี้สัตว์วิ่งไล่จับไปตบแข็งตบแปะเลย
ไม่ได้หยาบครับเขาเรียกว่าเล่นกับเหยื่อมาในอนิเมะครับผม
อันนี้ อันนี้เหมือนแอนิเมะจริง เหมือนแอนิเมะจริงแม่งเห็นกูเป็นของเล่นลี มาเดินตามหลังกูต้อยต้อยต้อย
ถึงเกมนี้กูจะไม่ชนะแต่กูสะใจว่ะเพื่อน
คือกูจะชนะแต่กูงุนงิดด้วยไอ้เหี้ยไม่นอนเลยสัตว์